ข้าวเที่ยงนำยายเอี้ยงจ้า
เอาอยู่
ขนมจีนปลากระป๋อง ขนมจีนพอบ่
พอแล้ว
พอติ วันนี้ทำขนมจีนปลากระป๋อง เดี๋ยวราดให้ บ่เผ็ดดอก แซ่บ
ยัง
อย่างอื่นลองมึงแล้ว ลองปลากระป๋องดูสิ ชิมดู เอามา ชิมมึง แซ่บบ่
ใส่อีกก่อน
ใส่เลย ขนมจีนปลากระป๋อง ผักบุ้ง ยายเอี้ยงกินขนมจีน
เปิดเห็นแมงวัน
บ่อยากเข้าเนาะ ผลไม้เพิ่น ลองชิมเด้ แซ่บบ่ จืดไหม อะไรไหม
ตัก ตักอะไร แซ่บ แซ่บ
วันละกินแซ่บเลยได้เพิ่น
แซ่บ แซ่บเด้อ มามา
แซ่บ แซ่บบ่ ยายเอี้ยง เอาใส่น้ำอีก
พอแล้ว
มันจะอืด มีน้ำหลายๆ มันจั่งแซ่บ เที่ยงมาสองแม่ลูกก็กินนำกันสองคนน่ะ
พริกเรื่องมันกันหน่วยหนึ่ง
เอ้ย กัดพริกอีกเลยเพิ่น
กัดพริกเบิ่งก่อน
เพิ่นได้ 80 ปีกินบักพริกเพิ่นได้เพิ่น บ่เผ็ดเสยเลยค่ะ
กัดพริก
<laughs> กินบักพริกอีก <laughs> เผ็ดซะเนาะ เผ็ดบ่ บ่เผ็ดเนาะ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ มา กิน กิน
แซ่บคนละแบบเนาะ
เที่ยง
แซ่บละแบบ คนละแบบ ขนมจีนปลากระป๋อง ลองเฮ็ดเบิ่ง เอาผักมา ผักบุ้งในสวนมาลวกใส่ มีพริกอ่อนนำเด้ คุณยายกัดบักพริกพู้นเด้เพิ่น บ่เผ็ดเสย แซ่บเสย <laughs>